โอเคครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย <laughs> ตามคำเรียกร้องฮะ ตอนนี้ผมก็มาแชร์ความรู้ในเรื่องของเมตาบอลิซึมนะฮะ inbox กันเข้ามาแบบ มากมายก่ายกองนะ เรียกว่า inbox แตกระเบิดระเบ้อกันไปเลยทีเดียวนะฮะว่าพี่ครับ เมตาบอลิซึมไอ้เยอะๆตรงเนี้ย มันคืออะไรนะฮะพี่ แล้วมีทางลัดสำหรับการทำความเข้าใจไหมนะฮะ ตามแบบฉบับ OTeam Channel นะฮะ ไม่คิดเยอะนะฮะ เดี๋ยวจัดให้นะ ทางลัดเดี๋ยวจัดให้นะ การันตีด้วยการเล่นกว่า สามพัน ชั่วโมงนะฮะ รับรองได้ว่าเชื่อถือได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ผมจะมาเริ่มง่ายๆก่อน เราจะอยากรู้เมตาบอลิซึม นะฮะ มันจะสอดคล้องกับการกินถูกต้องไหม อ่ะ ผมจะอธิบาย ง่ายๆ ง่ายๆเลย กินอะไรได้อย่างนั้นนะครับ และคำถามต่อไป พี่ กินอะไรดี อ่า กินอะไรดี มา วันนี้ผมจะทำบทสรุปย่อๆสำหรับความ การทำความเข้าใจในแบบฉบับง่ายๆนะฮะ กับ OTeam Channel ของพวกเรามารับชมกันเลยดีกว่า เพราะงั้นอย่างแรกนะฮะ นี่ เห็นไอ้ที่วิ่งวิ่งอยู่นี่ไหม นี่คือ intake เรียกง่ายๆว่าอันนี้คือการกิน อันนี้คือการใช้นะครับ ตอนเนี้ยก่อน คือตอนนี้ผม test ใน single play นะครับ เพื่อให้เห็นภาพกัน เข้าใจง่าย เออ เอางี้ดีกว่า เพื่อให้เราเห็นภาพกันเข้าใจง่าย ตอนเนี้ย ผมจะแบ่งออกเป็นอย่างนี้ ให้เข้าใจง่ายๆนะครับ สำหรับสาย Donate กับสายที่ไม่ได้ Donate นะ ทำไมต้องบอกอย่างนี้ เพราะเหตุผลอยู่ตรงนี้ สำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่สามารถ donate ได้หรือขอน้ำผึ้งนะฮะ เจ้าตัวนี้คือ keyword นะฮะ หลักๆ ที่เกี่ยวกับการดำรงชีวิตอยู่ของ SCUM มากๆนะฮะ ว่ามันจะ work ไม่ work นะฮะ คือสำหรับคนที่แบบว่าอยากเล่นแบบเล่นเซิร์ฟที่มัน donate ได้อะเออเอาง่ายๆว่าก็ผมแนะนำให้ใช้น้ำผึ้งตัวนี้นะฮะ donate น้ำผึ้งตัวนี้มาซะ นะครับ อยากรู้ว่าอะไรเพิ่มอะไร กด control หนึ่งทีป๊าบเข้าไป รู้เรื่องยัง <laughs> รู้เรื่องกระเบื้องลั่นนะฮะ ซึ่งที่เราเห็นค่าต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับทำไมผมถึงบอกว่าสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไหนที่หาน้ำผึ้งได้ น้ำผึ้งแม่งคือ the best of the food in SCUM ก็ว่าได้ เพราะว่าน้ำผึ้งเนี่ยให้ทุกอย่างที่เราต้องการต้องใช้ต้องมีและจำเป็นเลยฮะ นะฮะและให้น้ำเยอะมากๆนะฮะให้น้ำเยอะพอสมควรนะฮะการกินน้ำผึ้งนะฮะยัดไปเลยฮะยัดยัดไปเลยนะฮะไม่อ้วนนะฮะไม่อ้วนแน่นอนนะฮะไม่อ้วนแน่ แต่อ้วนไม่อ้วนก็มีอีกปัจจัยหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะอธิบายหลังจากนี้นะฮะ น้ำผึ้งเนี่ยให้ค่าต่างๆเยอะแยะมากมายสังเกตวิตามิน นะครับ บี หนึ่ง ถึง หก มีหมดนะฮะเอ้ยยกเว้น A บี หนึ่ง เห็นไหมไม่มี บี เก้า บี สิบสอง นะครับ ดี อี เค ไม่มีนะที่เหลือได้หมดนะการกินน้ำผึ้งไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะทำให้ นะครับวิตามินตรงนี้เราอะที่บอกมาข้างต้นเมื่อกี้เต็มหมดแต่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการกินน้ำผึ้งกินคู่กับเนื้อ เนื้ออะไรก็ได้ กวางเก้งละมั่งตัวอะไรก็ได้นะฮะคุณกินไปเลย เพราะว่าอะไร เนื้อนะครับ จะเพิ่มหลักๆเลยนะจะเพิ่มโปรตีน นะครับจะเพิ่มโปรตีนเพิ่มเนี่ยนะคุณอ่านได้เลยนะครับ คุณอ่านเอานะฮะเนี่ยเห็นไหมก็จะเพิ่มวิตามินต่างๆด้วยเพิ่มโปรตีนด้วยอะไรด้วยนะฮะเยอะแยะมากมายนะครับผม ที่สำคัญมีส่วนผสมของน้ำอยู่ด้วยเนื้อแต่ละชนิดไม่เหมือนกันนะ แต่เอาเป็นว่าเชื่อผมกินแค่น้ำผึ้งกับเนื้อก็เพียงพอแล้วส่วนที่ผมอยากให้เพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับคนที่เห็นเป็นปัญหากันมากๆกับวิตามินดีวิตามินดีพี่เป็นปัญหามากๆนะครับหน้าตามันเนี่ยผมหาไม่เจอ แต่มันจะเป็นอย่างนี้ ไอเห็ดตัวเนี้ยมันมีสองสี มันจะมีสีแดง กับสีเหลือง นะครับผมเรียกมันว่าเห็ดแดงกับเห็ดเหลือง นะฮะเพราะงั้นก็คือสำหรับเซิร์ฟไหนที่หาน้ำผึ้งได้นะผมแนะนำกินอยู่สามสิ่ง น้ำผึ้ง เนื้อจะทำให้สุกหรือไม่สุกก็ได้ไม่ใช่ปัญหานะฮะอีกอย่างหนึ่งคือเห็ดเหลืองจบนะฮะคุณจะได้ target ตรงนี้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนการันตีครับผม นะฮะแล้วตรงนี้จะเขียวชอุ่มไปหมดนะฮะจะไม่มีสีดงสีแดงให้เราเห็นตกอกตกใจแน่นอนนะฮะ ทีนี้สำหรับสายกินมั่วซั่วทั่วเหลงนะฮะเราจะดูได้จากค่าโซเดียม คนที่กินเป็นกับคนที่กินไม่เป็นดูโซเดียม โซเดียมนะค่าพวกนี้จะเขียวหมดนะที่เราเห็นในในในกรอบเนี้ย จะเขียวหมดจะมีค่าเดียวที่มันยังไงทำยังไงแม่งก็ไม่เขียวคือโซเดียมโซเดียมไม่มีทางเขียวครับโซเดียมเนี่ยมันคืออะไรผมบอกก่อนเลยว่าหลายๆคนเนี่ย ไม่เข้าใจแล้วไม่รู้ด้วยผมจะบอกไว้ในคลิปนี้เลยว่าโซเดียมถ้าคุณอยากให้ target เต็มร้อยนะให้คุณเขียวหมดนะถ้าโซเดียมคุณศูนย์นะ target คุณก็ไม่ร้อยนะมันจะตันอยู่ที่ เอ่อแปดสิบแปดหรือเก้าสิบกว่านั่นแหละนะครับ ซึ่ง target ร้อยกับไม่ร้อยมีผลต่างกันเยอะไหมเยอะนะครับ รีเลือดไวขึ้นนะครับไม่เจ็บตัวเออไม่ใช่สิเจ็บตัวแต่อาการบาดเจ็บหายเร็วขึ้นอ่า แค่สองอย่างนี้ก็สำคัญมากๆแล้วนะฮะทำให้สุขภาพเราดีเยี่ยมไปเลยนะฮะ โซเดียมควรมีไว้ที่เท่าไหร่ สามร้อยครับ สองร้อย สามร้อย แค่นั้นพอ การมีโซเดียมเยอะไม่ดียังไง คือพอเท่าที่ผมพิสูจน์มานะ คือการมีโซเดียมเยอะๆทำให้ค่า water เราลดเร็วมาก ซึ่งโดยปกติมันก็ลดเร็วอยู่แล้วนะครับ แต่ยิ่งลดเร็วเข้าไปอีกนะฮะ แล้วพอน้ำลดเยอะๆเราก็จะป่วยเป็นโรค นะฮะ ไอ้โรคที่ป่วยกันมันชื่อโรคอะไรผมจำไม่ได้ นั่นแหละ นะ เพราะงั้นสิ่งที่ควรรักษาสมดุลไว้ก็คือไอ้พวกนี้เขียวหมดอะถูกแล้ว แต่โซเดียมนะครับ สามร้อย พอ สองร้อย สามร้อย แถวนี้นะครับ พอ อย่าเยอะกว่านั้น อันนี้คือโดยสรุปนะครับ ทีนี้มาดูสิ่งที่เรา เอ่อ ควรรู้เกี่ยวกับเมตาบอลิซึม เอาสิ่งที่จำเป็นแล้วกันนะฮะ สิ่งที่จำเป็นคือตรงนี้ อุณหภูมิ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเขตที่ เอา เอาง่ายๆว่าผมจะสรุปให้ว่า เขตอากาศเย็นคือเขตโซนหิมะทั้งหมด ถ้าคุณอยู่โซนหิมะทั้งหมด คุณจะใส่ full set ไปเลยก็ได้ นะฮะ อุณหภูมิคุณจะ จะยังโอเคอยู่ แต่ถ้าคุณอยู่ใน โซนอากาศร้อนแล้วคุณไปใส่แบบ โอ้โห full set นะ ร้อนตับแตกครับ แป๊บเดียวคุณก็จะป่วยนะครับ น้ำก็จะลดนะครับ มันจะเชื่อมโยงกันไปหมด เพราะงั้น สิ่งที่ผมอยากให้ดูคือ เสื้อผ้านะครับ เวลาเราใส่นะ ต้องใส่ให้เหมาะสมกับสภาพอากาศนั้นๆด้วยนะฮะ นั้นๆนะ แนะนำเลยก็คือแบ่งง่ายๆว่าร้อนกับหนาวอ่ะ ถ้าเราอยู่โซนหนาวก็ใส่เสื้อผ้าได้ แต่ถ้าอยู่โซนร้อนก็ นุ่งน้อยห่มน้อยดีที่สุดนะ เกาะตัวหนึ่งกางเกงตัวหนึ่งนะฮะ หมวกเหมือกอะไรก็ไม่ต้องไปใส่มันหรอกฮะ ร้อนหรือเปล่ารกด้วยนะ เอาจริงๆนะฮะ แบกของพลุงพลังหนักนะฮะ อ่ะ ตรงนี้อีกตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำ คือเรื่องของ gear weight นะฮะ ตอนนี้ gear weight ผมอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมแบกของอยู่ เก้า กิโลนะ ผมสามารถแบกได้สูงสุด ห้าสิบเจ็ด กิโล แต่นะครับ ยืนเฉยๆ ไม่เห็นนะฮะ ไม่ชัด เดี๋ยวผมจัดให้นะฮะ วิ่งป๊าบเข้าไป เห็นไหม จาก เก้าเปอร์เซ็นต์ พุ่งมาเป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขนาดผมใส่ของแค่นี้นะ แล้วคุณนึกภาพดิ คุณนึกภาพตัวคุณที่ใส่ของ full set แบบ อลังการนะ แบกปืน สองสาม กระบอกเงี้ย แล้วแบบใส่แม่งทุกอย่างเลย ตั้งแต่เสื้อเกงในถุงเท้ารองเท้ากางเกง กางเกง บางคนใส่ขาสั้นใส่บ็อกเซอร์ เสื้อตัวเดียว อ่ะกูไม่พอ กูมีเสื้อคลุม ไม่พอกูเอาเสื้อกันฝนเข้าไปอีก หมวกก็หมวก โอ้โห ผมบอกเลยนะ วิ่งทีนะ gear weight คุณขึ้นเป็น สองสามร้อยอ่ะ คือนึกถึงความเป็นจริงดิคุณ คุณใส่ของพลุงพลังงั้นนะวิ่งอ่ะ ผมบอกเลยนะ ข้อเสียเลยนะ เหนื่อยง่าย พอ gear weight เกินปุ๊บนะ เหนื่อยง่าย ร้อน อาจทำให้ตัวเราร้อนอีก แล้วก็แบบ วิ่งก็ช้าลงอีกนะ เพราะงั้นไม่ควรนะครับ ไม่ควรอย่างยิ่งนะฮะ ไม่มีความจำเป็นใดๆ ความเท่ไม่ได้ทำให้ให้คุณ win ในเกมนี้แน่นอน ผมการันตีนะฮะ เกมนี้ความเท่ไม่ช่วย ผมบอกเลยนะฮะ ความเท่ไม่ช่วยนะฮะ มา มีอะไรอีกที่ที่คิดว่าควรรู้กัน ก็หมดแล้วนะนะสรุปสรุปสั้นๆนะครับ ก็คือว่าสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่สามารถหาน้ำผึ้งได้ คุณกินอยู่สามอย่างนะฮะน้ำผึ้งเนื้อ เห็ดเหลือง นะครับ ส่วนเซิร์ฟที่คุณ เอ่อไม่สามารถหาน้ำผึ้งได้นะครับ อย่างที่พวกผมเล่นในตอนนี้ค่อนข้างจะ survivor จัดๆเลย ไม่สามารถหาได้นะฮะก็กินเนื้อนะครับ เห็ดแดง เห็ดเหลือง อ่า ทีนี้ไอ้หนอนนี่คืออะไร อ่าหนอนน้อยนะหนอนน้อยนะหนอนน้อยตัวนี้นะฮะเป็น keyword สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับการเพิ่มโปรตีนให้กับร่างกายและหาง่ายมากๆ ที่สำคัญคุณสามารถกินมันอย่างบ้าคลั่งได้ แบบเรียกว่าไม่อิ่มนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะฮะดูนะ stomach volume ผมศูนย์นะ นี่ วันนี้ผมจะมาเปิดพิสดารนะฮะแบกิววันนี้เราจะมากินหนอนกันนะฮะผมจะมากินหนอนเอ่อในพื้นที่เขตร้อน <laughs> เห็นไหมหนอนตัวหนึ่งขึ้นสามเปอร์ นะครับ แป๊บเดียวนะฮะย่อยไวมากเห็นไหมเก้าสิบเจ็ดเอ้ยเก้าสิบแปดแล้วเห็นปะเนี่ยเก้าสิบเจ็ดแล้วเห็นไหม เพราะงั้นการที่ย่อยไวหมายความว่ามันจะผันออกไปเป็นพลังงานหรือไปเป็นค่าเอ่อค่าพวกนี้ ได้เร็ว นะฮะนอนน้อยนะฮะนอนน้อยนะแต่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ควรรู้เอาไว้แล้วกัน คืออาหารใน SCUM มันเยอะจนบางทีแบบควรกินอะไรไม่ควรกินอะไร แล้วต้องกินเพื่ออะไรนะฮะผมก็จะสรุปมาให้สั้นๆในคลิปนี้ว่าสิ่งที่คุณควรกินมีอะไรบ้างนะฮะ ทีนี้ ที่ผมพูดไว้ข้างต้นคลิปว่า การกินสัมพันธ์กับ status stamina แล้วสัมพันธ์กับรูปร่างของคุณในเกม เช่นนะฮะตอนนี้ผมกินมาเนี่ยคุณดูเลย หน่วยสิบร้อยพันหมื่น ผมมีพลังงานสำรองทั้งหมด สามหมื่นหกพัน แล้วคุณดูผมใช้ดิ ผมใช้ สองพันเจ็ดร้อย ไม่ได้นะฮะ ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะไปเรื่อยๆนะฮะตัวคุณจะอ้วนนะอ้วนขึ้นเรื่อยๆอ้วนขึ้นเรื่อยๆอ้วนขึ้นเรื่อยๆ นะครับสำหรับเซิร์ฟไหนที่เราเล่นกันยาวๆจะเห็นเลยว่าตัวเราจะมีวิวัฒนาการนะฮะในการลงพุงนะฮะเพราะเนื่องมาจากว่า stomach volume ศูนย์แล้วเว้ยกูต้องกินอะไรอย่างงี้ก็ยัดกันเข้าไปนะฮะโดยที่ไม่ได้ดูเลยว่า intake แม่งพุ่งไปเท่าไหร่และ use เท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าสมมุติผมจะบอกง่ายๆว่าถ้าในหนึ่งหนึ่งวันอ่ะคุณวิ่งข้าม sector คุณฟาร์มอย่างบ้าคลั่งอยู่แล้วเป็นชั่วโมงนะฮะ ตัว use ตัวเนี้ย use gauge ตัวเนี้ย มันจะพุ่งนะฮะ ห้าพันหกพันเจ็ดพันกับคุณมีกินแค่สามหมื่นอ่ะ คุณสำรองไว้แค่สามหมื่นอ่ะ ยังน้อยครับ นะเพราะงั้นสรุปง่ายๆถ้าคุณเป็นสายแม่บ้านสร้างบ้านอย่ากินอะไรเยอะครับ กินงองๆแงงๆแค่ให้ status มันเขียวพอครับเพราะเรา use ไม่เยอะหรอกเราใช้ไม่เยอะหรอกเต็มที่ก็สองสามพันนะบางคนนอนทั้งวี่ทั้งวันเฝ้าบ้านสายเฝ้าบ้านอย่างเงี้ยสายจัดของอย่างเงี้ย นะไม่ต้องกินเยอะแต่ถ้าสายที่แบบ กูอยู่สุขไม่ได้กูต้องวิ่งฟาร์มกูต้องวิ่งไล่วิ่งยิงนะคุณอยากกินอะไรคุณกินไปฮะแต่คุณดูค่า usage สังเกตได้ว่าค่า usage คุณจะเด้ง เพราะงั้นมันไม่ทำให้คุณอ้วนแน่นอน และการอ้วนกับไม่อ้วนนะฮะ ต่างกันตรงที่น้ำหนักตัวนะฮะ weight ตัวนี้จะเพิ่มขึ้นนะฮะ พอ weight ตัวนี้เพิ่มขึ้นเนี่ย มันทำให้น้ำหนักตัวเราเยอะขึ้นนะฮะ แล้วเสียงก็จะดังขึ้นเวลาเราวิ่งเวลาเราอะไรนะครับผม อันนี้คือสิ่งที่เราควรรู้นะฮะ ประมาณนี้ นะฮะ ก็จบไปนะฮะ ระหว่างสำหรับเรื่องของอาหารการกินในเกม SCUM นะครับ ว่าเราควรกินอะไรเพื่อให้ได้อะไรแล้วดูยังไงนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ส่วนอันนี้ก็ง่ายๆฮะ อันนี้คือ ถ่ายเบาถ่ายหนักนะฮะ เคยไหมวิ่งวิ่งอยู่ปุ๊บปุ๊บแม่ง ฉี่เองทั้งนั้นนะฮะ คือเราต้องหมั่นดูนะฮะ ตัว ตัวสองตัวนี้ ถ้าเขาถึงร้อยเมื่อไหร่เนี่ย มันจะมี action บอก สมมุติพอเราถ่ายหนักนะฮะ ค่าเนี้ยถึงร้อย อันนี้คือถ่ายหนักนะ พอถึงร้อยปุ๊บ มันจะเอามือกุมตูดโยกไปโยกมานะฮะ เราก็ไปสำเร็จโทษซะ นะฮะ ถ้าถึงร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ ถ่าย auto ครับผม ทีนี้มาดูที่ค่านี้ อันนี้คือถ่ายเบาหรือฉี่ชิงช่องนะฮะ ถ้าร้อยเมื่อไหร่เขาจะเอามือกุมเป้า แล้วก็โยกไปโยกมา แล้วก็ไปสำเร็จโทษนะฮะ ถ้าเราปล่อยไว้ถึงร้อยห้าสิบนะฮะ ก็จะ ฉี่เองโดย auto นะฮะ วิ่งวิ่งบวกบวกอยู่ฉี่โชว์ก็มีนะฮะ ผมก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นมาแล้วนะ อย่างรั่วเลยนะฮะ ส่วนตัวนี้ stomach volume คือการกิน กินเนี่ยผมแนะนำให้อย่าเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้าเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่า sickness ตรงนี้จะขึ้น overeating overeating คือคุณกินเยอะเกินไปนะฮะ ไม่มียาอะไรรักษาได้นอกจากอ้วกทิ้ง หรือไม่ก็นั่งรอให้ stomach volume มันย่อยไปเรื่อยๆนะ พอต่ำกว่าร้อยปุ๊บมันจะหายไปเอง นะครับ แล้วถ้าคุณกินไปเรื่อยๆ จนถึงประมาณ ร้อยยี่สิบ หรือ ร้อยสามสิบ ประมาณเนี้ย ผมจำไม่ได้ มันจะอ้วกเลยฮะ พออ้วกปุ๊บนะ สิ่งที่คุณกินไปทั้งหมดนะ จะหายไปครึ่ง อย่างละครึ่งเลย นะฮะ หายไปอย่างละครึ่ง นะครับ และการกินมั่วไม่ดีอย่างนะ ทำให้คุณท้องเสียได้ แล้วผมจะบอกอีกเทคนิคนึงเอาไว้สำหรับคนที่ค่าน้ำติดลบ พี่ค่าน้ำผมติดลบถามมาหลายคนมาก พี่ค่าน้ำผมติดลบ ผมทำยังไงดี ผมปั๊มน้ำ ผมกินแต่น้ำไม่ขึ้น คุณนึกภาพดิ ตัวคุณหิวน้ำ นึกภาพนะ ตัวคุณหิวน้ำ คุณกินแต่น้ำอ่ะ ซัดแต่น้ำอ่ะ จุกปะ จุกไง วิธีที่ดีที่สุดสำหรับเกม SCUM นะครับ ในการปั๊มน้ำ อย่าซัดแต่น้ำ เพราะน้ำเนี่ย พอน้ำคุณ สมมติน้ำคุณติดลบร้อยนะ คุณซัดมาเรื่อยๆ พอถึงลบประมาณสิบ ประมาณเนี้ย มันจะเริ่มไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ละ กินกินน้ำไปท้องเสีย กินกินน้ำไปท้องเสียนะครับ เพราะงั้นวิธีปั๊มน้ำที่ดีที่สุดนะฮะ อาหารทุกอย่างเนี่ย มันมีค่าน้ำอยู่แล้ว เห็นไหม น้ำผึ้งเนี่ยมี สิบเจ็ด มิลลิลิตร เนื้อมี สามสิบสาม มิลลิลิตร เห็นไหม เนี่ย เห็ดมี เก้าสิบสอง มิลลิลิตร นะฮะ เพราะงั้นแล้วเนี่ย ผมจะบอกเลยว่า คุณกินเนื้อหรือกินอาหารอะไรมาก่อนสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วคุณค่อยไปกินน้ำ มันจะทำให้ค่าน้ำเนี่ยอยู่นาน เดี๋ยวผมจะทำให้ดู สมมติเนี่ย ผมกินเนื้อนะ stomach volume ขึ้นที่สีเหลือง เห็นไหม สีเหลืองนี่คือส่วนของเนื้อ สีฟ้านี่คือส่วนของน้ำนะฮะ เห็นไหม อันนี้จากการวินิจฉัยของหมอบอสโอทีมนะฮะ <laughs> นะครับ ก็จะขึ้นมาประมาณนี้ อันนี้คือสูตรผมนะ แล้วทำได้จริงด้วยนะฮะ คุณกินเนื้อขึ้นมาก่อนป่ะ พอถึงช่วงหนึ่งอ่ะ เนื้อหมด เห็นป่ะ เหลือแต่น้ำ เห็นไหม มันจะตันอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง spawn น้ำขึ้นมาหนึ่งขวดนะฮะ ดูนะ ผมจะกินน้ำอึกหนึ่ง ผมหมับเข้าให้ เห็นไหม แล้วคุณดูนะ สิ่งที่ผมบอกว่าทำไมคือสูตรรู้ไหม การที่เรากินเนื้อเข้าไปก่อนนะ มันทำให้หลอดสีเหลืองเนี่ยอยู่ยาวนะครับ แล้วน้ำเราอ่ะจะค่อยๆขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ทำให้เราไม่ท้องเสีย ไม่อ้วก ไม่อะไรทั้งสิ้นนะฮะ เนี่ย พอน้ำเนี่ยมันถูกย่อยมาสักหน่อยหนึ่งนะครับ เห็นไหม เนื้อเนี่ยมันจะยังอยู่นะครับ ผมจะกินน้ำให้ดูอีกหนึ่ง เห็นไหม เด้งขึ้นมาอีกแล้ว เห็นไหม เนี่ย เนื้อไม่ลดนะครับ แต่ที่ลดคือน้ำ เพราะงั้นน้ำจะถูกผันกลับไปเป็นพลังงานให้ water เห็นไหม เห็นไหม water ผมเด้งจาก สามสิบห้า เป็น สามสิบหก นะ เดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้คือวิธีปั๊มน้ำสำหรับแบบฉบับ OTeam Channel นะ แบบฉบับ Robin Hood Team นะ ที่เป็นสูตรที่ผมทำต่อๆกันมา ทำกันมาแล้วได้ผลนะ กินเนื้อหนึ่งชิ้นก่อน แล้วคุณกินน้ำไปเรื่อยๆนะครับ ใครนะ น้ำเด้งสามสิบเจ็ดแล้วเห็นนะ ไวไหม มันจะไวกว่าคุณไปนั่งกินน้ำเพียวๆครับ อันนี้คือวิธีการปั๊มน้ำแบบถูกวิธีนะ ผมบอกก่อนเลยว่าแบบถูกวิธีจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เป็นคลิปสั้นๆสำหรับคนที่ inbox ถามเข้ามาเรื่องของเมตาบอลิซึมนะฮะว่าควรทำอะไรยังไง เมตาบอลิซึมเนี่ยมันดูสับสนงงงวยนะ แต่มันถูกแก้ได้ด้วยการกินนะ ถ้าคุณกินถูกวิธี แล้วคุณกินถูกอย่างนะ ไม่ได้แบบว่าเจออะไรกูกินเข้าไปให้หมดนะ ขนมขบเคี้ยวอะไรก็กินเข้าไปนะ ไม่เป็นผลดีนะครับ ไม่เป็นผลดีอย่างยิ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมยกขึ้นมาให้ดูเป็นสิ่งที่หาง่าย แล้วก็กินที่ไหนก็ได้ เนี่ย เนี่ยค่าน้ำผมสามสิบเก้าแล้ว อ่ะ เนี่ยน้ำผมย่อยจะหมดแล้ว อ่ะ เอาเติมไปอีกสักอึกนึง อ่ะ ใส่เข้าไป แหมะเข้าไป เนี่ยเห็นนะ stomach volume ผมก็แปดสิบ กินยังไงผมก็ไม่อ้วก น้ำผมก็เด้งไปเรื่อยๆ นะครับ ง่ายไหม ง่ายมากนะครับ ง่ายมาก เพราะงั้นอันนี้คือสูตรในการปั๊มน้ำของผมนะ ลองเอาไปใช้กันได้ รับรองว่า work แน่นอนนะฮะ เอ่อ หลายคนนะ inbox เข้ามาเรื่อง เมตาบอลิซึมอะไรพวกเนี้ย ผมบอกเลยคุณไม่ต้องไปดูให้มันยุ่งยากหรอก กินอะไรได้อย่างนั้น คุณอยู่ที่คุณกินอะไร วันนี้ผมเลยมาแนะนำการกินให้ target คุณเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ และการสังเกตว่าคุณกินอะไรได้อะไรต้องดูยังไงนะครับ และข้อควรระวังอีกอย่างนึงก็คือเรื่องของ gear weight ที่ทำให้คุณเจ็บป่วยต่างๆนะฮะ เดี๋ยวเรื่องของ sickness นะฮะทิ้งเอาไว้ที่ อี พี หน้าละกัน เพราะว่าผมต้องขอเวลาทำให้ตัวผมเจ็บป่วยก่อน <laughs> ตอนนี้ตัวผมสุขภาพค่อนข้างดีนะ เพราะว่าจากคลิปที่แล้วที่เราสร้างตัวมาใช่ไหม นี่ผมก็สร้างตัวแบบเดียวกัน แล้วก็ยังไม่ได้ไปทำอะไรให้มันเจ็บป่วยอะไรใดๆนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณนี้นะกัน เรื่องอาหารการกินที่สอดคล้องกับเมตาบอลิซึมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ทิ้ง inbox กันไว้แล้วผมจะมาทำเรื่อยๆนะฮะ ก็อาจต้องใช้เวลาสักนิดนึง เพราะว่า SCUM เนี่ยมันไม่ใช่เกมที่เล่นวันนี้เดี๋ยวนี้นะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ แล้วพบกันใหม่กับพวกเรา OTeam Channel นะฮะ ตี้โรบินฮูดนะฮะ เราจะมีอะไรดีๆ ทัก เอ่อ เขาเรียกว่าเทคนิคดีๆกับเกม SCUM นะฮะ มาบอกให้เรื่อยๆนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะ กดแชร์ ใครที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะฮะ ก็ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับผม